อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะมาทำปลานะคะเนี่ย ทำปลา จะทำอันอ่ะมาดู กล้องมาดูใกล้ๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาเขาทำอ่ะ แรกๆทำอ่ะอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ อ่า ปลามาจาก ตลาดสดๆเลยค่ะเนี่ยอืม เนี่ยค่ะ ค่ะ ล้างให้สะอาดเลย เนี่ยเก็บให้หมดนะคะ เลือดเลือดอะไรล้างให้สะอาดเลย สวยนะคะสวยนะคะนี่โอ้ โหนี่ เออเลย เนี่ย โอเค
อืม แต่บอกส่วนผสม
อ่าส่วนผสมนะคะ เนี่ยมีเกลือ เกลือ แล้วก็เกลือสองช้อนพริกไทยพริกไทย พริกไทยดำอะค่ะ ตำเองนะคะ สองช้อนเหมือนกันเอ้ยช้อนหนึ่งช้อนชาช้อนชา แล้วก็ทาทานะคะทาทาทา อ่าแล้วก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมง อ่า เนี่ยค่ะนี่ ค่ะทำไมนะคะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะทำกินเองค่ะ โอเค เรียบร้อยหน่อยนะคะ ค่ะ กระเทียมด้วยเพราะไม่ให้มันคาวนะคะปลา เนี่ยค่ะ ค่ะนี่เดี๋ยวปลาเนี่ยหมักเสร็จแล้วนะคะนี่หมักเสร็จแล้วแล้วก็ จะใส่ลงไปแล้วนะคะหมักครึ่งชั่วโมง ค่ะ ปลาทู ค่ะ ปลาทรีไม่ใช่ปลาทู สามตัวคือปลาทรีนะคะถ้าสองตัวน่ะคือปลาทูค่ะ <laughs> พูดหยอกหยอก อ่ะ อ่ะค่ะจะใส่แล้วนะคะ อ่า ปลานะคะแล้วก็ตั้งไว้เลยไม่ต้องไปยุ่งนะคะ น้ำมันเดือดเดือดเลยนะคะแล้วก็ใส่ใส่ปลาลงไป ค่ะ โอเค แล้ว กดยัง
เอาคลิกคลิกเลยกดแล้วกดแล้ว
กดยัง ค่ะ โอเคค่ะรอสักพัก ใส่จานเลย ค่ะเนี่ยสุกแล้วนะคะนี่ปลาสุกแล้ว อ่าทีนี้เราไปชิมกันค่ะไปชิมกัน อ่าโอเค
โอเค
รอ ค่ะ นี่ ปลาก็สุกแล้วนะคะลองมาชิมกันดู เนี่ย ออกเค็มๆความสดของปลาโอ้โห สุดยอดเนี่ยลองไปทำดูกันเลยค่ะเนี่ยมีข้าวสวยสักชาม มันจะอร่อยโอเคเนี่ยดู อร่อยมาก ค่ะ สดะ อย่าลืมนะไปลองไปทอดดู เนี่ย ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนี่สมุนไพร กระเทียมใส่ไปแล้วมันจะไม่คาวเนี่ยค่ะ อืม เนี่ย ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้ด้วยและกดติดตามให้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งด้วย นะโอเคค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์